ขอนอบน้อมพระรัตนตรัยด้วยเสียงเกล้า ขอระลึกถึง เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิยังศิรินทโรด้วยความเคารพอย่างสูง ขอกราบเคารพ พระ วชิรวโรคุณเจ้าวัด วัดศรีรัตนธรรมารามขอโอกาส พระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณร วันนี้อาตมามีโอกาส นะในรอบ2 ปี ได้มากล่าวปฏิสันถารกันขอให้โยมตามสบาย ครับ นะ ฉลาด ทำงาน สมบัติ ไม่ยากจน ฉลาดทำบุญ เป็นทุกข์ไม่เป็นทุกข์กับใคร นะคนฉลาดพลิกโอกาส พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส แต่คนประมาท จะทำโอกาส ให้เป็นเคราะห์ นะ ขอให้ญาติโยมจงนำธรรมะไปปฏิบัติ ถึงจะเกิดผลนะ วันนี้ จากอาตมาจะมาพูดเรื่อง ของ กรรมที่เราทำ ทำไมเราทำกรรมแล้วเกิดผลอะไรขึ้น ขอ โอกาสเล่าถึง เราน่าจะรู้จักว่า ปัญจวัคคีย์รูปหนึ่ง สมัยพุทธกาลท่านชื่อว่า โกธัญญะ นะ ท่านเป็น บุตรพราหมณ์คนหนึ่งที่มีความเฉียวฉลาด นะ เมื่อพระเจ้าสิทธัตถะ ประสูติออกมา ได้3 วันพระเจ้าสุโธทนะ ท่านก็ประกาศว่า หาพราหมณ์มาทำนายทายทัก108 คนเนาะ เสร็จจาก108 คนก็ มาคัดเลือกให้เหลือ8 ท่านเท่านั้น นะ1 ใน 8 ท่านนั้นคือพราหมณ์หนุ่ม ชื่อโกธัญญะ เมื่อประสูติได้3 วัน พราหมณ์อีก7 คนท่านก็ มาดูลักษณะทายทักว่า ต่างคนต่างยก2 นิ้วขึ้นมา มีพราหมณ์หนุ่มคนนี้โกธัญญะเท่านั้นเลย ที่ยกมาแค่1 นิ้ว ท่านบอกว่ามหาบุรุษคนนี้ ที่จุติลงมาตรงนี้ จะเป็น เมื่อออกบวชจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นไม่เป็นอื่นใด เนาะ เมื่อ ท่านก็คอยนะท่านโกณฑัญญะก็จะคอยพระเจ้าสิทธัตถะ ให้ท่านเจริญเติบโต มีครอบครัว จนถึง วัน ที่ท่าน จะออกผนวช เป็นวันประสูติของ พระราหู ท่านก็เห็นปงสังเวช ท่านเลย ออกบวช เมื่อพรรษาที่ 29 นะ เมื่อท่านโกณฑัญญะทราบว่า ท่านมหาบุรุษท่านนี้ออกบวชแล้วท่านภาวนาไว้ว่า จะ ติดตาม อุปถัมภ์อุปถากตลอด จากนั้นก็เลยชวนนะ พราหมณ์ที่ ท่านไป ทำนายทายทักในวันนั้น อีก7องค์ปรากฏว่า แต่ละองค์แต่ละท่าน ท่านได้สิ้นชีพไปหมดแล้ว เหลือแต่ลูกหลานท่าน ท่านก็ชวน ได้อีก4คนเนาะ ที่มาช่วยกันรับท่านมีพระมีท่านวัดปะนะ ท่าน มหานานะท่านอัสสชินะ รวมท่านภัททิยะ เป็นรวมเป็นให้ท่าน ติดตาม พระองค์ท่าน เจ้าชายสิทธัตถะ ออกบวชด้วยกัน จากนั้นก็เดินทางมา เนาะ บำเพ็ญเพียรกันด้วยอุกิจ นะอุกิจตลอดเวลา5 ปี ท่านเจ้าชายสิทธัตถะ ท่านมองเห็นแล้วว่านี่ไม่ใช่แนวทางในการ บรรลุ ธรรม ท่านเลยพิจารณาดู ท่านเลย เปลี่ยน ในการปฏิบัติธรรมให้แนวทางสายกลาง เมื่อปัญจวัคคีย์ท่านเห็นแล้ว ท่านก็ มอง ท่านมหาบุรุษท่านนี้จะไม่ไหวเลยเนาะ ท่านมากมากในกามคุณหรือเปล่า ละความเพียรไหม ก็เลย ตกลงกันว่า เราจะละท่านแล้วเราจะไม่มีความเคารพนับถือท่านแล้ว เพราะว่าท่านละความเพียรมากๆในความคุณ ท่านฉัน ท่านอะไรต่างๆแล้ว ปัญจวัคคีย์ก็เลยเดินทางไปนะ เมื่อพระพุทธองค์ไม่มีปัญจวัคคีย์ สิ่งที่ได้ขึ้นมาคือ ความสงบ ครับ ความสงบท่านก็เลยปฏิบัติ ทำคืนวันที่ นะ10ขึ้น14ค่ำเดือน8ท่านก็ได้รับเนาะมัทุปายาต พระนาง ท่านนางสุทัศสุดาดาท่านถวายมานะท่านก็รับประทาน ท่านก็อธิษฐาน เมื่อรับประทานเสร็จ49ก้อนท่านอธิษฐานว่า ขอให้สำเร็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเป็นตามจริงขอให้ถาด ที่ท่านจะลอยให้ ลอยทวนน้ำขึ้นมาเนาะหลังจากนั้น คืนขึ้น15ค่ำเดือน8เนาะ ท่านก็ สำเร็จสัมมา สัมพุทธเจ้าคืนนั้น ท่านก็เสวยสุขอีก49วัน อยู่บริเวณแถวนั้นนะ พอออกจาก49วัน ท่านก็คิดว่าจะไปโปรดใคร นะ คิดถึงอาจารย์สองคนเนาะ อาราธดาบททุกขคาดาบท ท่านตายสิ้นชีพไปแล้วอาทิตย์ก่อน หรือเมื่อวาน หลังจากนั้นท่านก็ พิจารณาใหม่ว่า น่าจะมีปัญจวัคคีย์อยู่ ปัญจวัคคีย์ตรงไหนเนาะท่านก็ส่งญาณทิพย์เข้าไปท่านก็รู้ว่าอยู่ที่ป่าอิสิตมฤคทายวันเนาะ เมืองสารนาถนะเมืองนี้เป็นเมืองฤาษี ครับ <coughs> ฤาษีที่ มีนักปราชญ์เยอะที่นั่น <coughs> แต่ละทั้ง <coughs> รวมทั้งปัญจวัคคีย์ท่านก็อยู่แถวๆนั้น ท่านก็ จะไปโปรดละก็เดินทางจากณพุทธคยา ใช้เวลาเดินทางมา14วัน เนาะ เดินทาง ไปโปรด ปัญจวัคคีย์ เมื่อเดินทางเกือบใกล้ถึงปัญจวัคคีย์ท่านก็เห็นว่า พระพุทธองค์ท่าน กำลังเดินทางมา สมัยก่อนเนาะท่านทำไมละความเพียรไปล่ะมีมากความเพียรละ เราตกลงกันเนาะ ว่าเราจะมาลุกขึ้นต้อนรับ จะไม่รับบริขาร เนาะแต่จะปูอาสนะไว้ท่าน ท่านประสงค์จะนั่งก็ให้ท่านนั่งเอง พระพุทธองค์ท่านก็เดิน มาเรื่อยๆจึงถึงจุดที่ท่านปัญจวัคคีย์นั่งอยู่ ปัจจุบันน่าจะเป็นชื่อว่า เนาะ ก่อนเข้าเมืองสารนาถท่านจะมีเจดีย์อันหนึ่งที่ท่าน ปัญจวัคคีย์นั่งคอยอยู่ ชื่อว่าเจ้าทันคีเนาะ ใกล้ๆป่าอิสิตมฤคทายวันติดๆกันเนาะถ้าใครไปอินเดียก็จะรู้ว่าตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ ท่านปัญจวัคคีย์ นั่งบำเพ็ญเพียรอยู่แถวนั้น เมื่อ พระพุทธองค์ท่านมาถึง ใกล้ๆปัญจวัคคีย์ที่เคย อุปถัมภ์ช้ำชูกัน ท่านก็ลืมหมดว่าที่เราสัญญากันว่าเราจะไม่รับคุณต้อนรับ เราจะไม่รับบริขารท่าน เราจะให้ท่านนั่งเอง ลืมไปหมด พอลืมไปหมดต่างคนต่าง เห็นพระพุทธองค์ก็นิมนต์ท่าน นั่ง เอาน้ำเอาขันมาล้างพระบาทให้ท่าน เอาโต๊ะเอาต่างมาวางให้ท่านนั่ง ลืมไปหมด พอสักพักหนึ่งก็คิดได้อ้าว เมื่อกี้เราตกลงกันนั่นนี่ ว่าเรา จะไม่ ลุกขึ้นต้อนรับ จะไม่รับบริขารท่าน หลังจากนั้นท่านบัญญัติวิคีแต่ละรูปท่านก็ พอนึกได้จากนั้นก็คือเอ๊ะตกลงนี้เราจะ เริ่มใช้คำพูดที่ ไม่ให้ความเคารพนับถือ เรียกท่านว่าอาวุโส นะ ท่านแปลบาลีว่าน่าจะเป็นผู้สูงอายุเนาะ แต่ภาษาไทยน่าจะเป็น คุณท่านท่านเนาะ พระพุทธองค์ท่านก็ ตรัสเตือนสติ ปัญจวัคคีย์ทั้งหลาย ว่า พระพุทธองค์ท่านตรัสรู้สัมมาสัมพุทธเจ้ามาแล้ว แต่ปัญจวัคคีย์ท่านก็ไม่เชื่อเนาะ เมื่อไม่เชื่อ ก็ พูดอีก ตัดอีก3 ครั้ง จนพระพุทธองค์ท่านก็บอกว่า ท่านเคยได้ยินได้ฟัง ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ข้าพเจ้าตรัสรู้สัมมาสัมพุทธเจ้าไหม ปรากฏว่า ไม่เคยได้ยินก็เลยได้สติขึ้นมาอีกทีหนึ่ง พอได้สติขึ้นกันล่ะคราวนี้พระพุทธเจ้าก็ จับได้แล้วว่า อันนี้มีอินทรีย์ที่แก่กล้า ที่สมควรอบรมต่อไป จนวันที่ขึ้น15 ค่ำ นะ ท่านก็เทศธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร มีท่านโกณฑัญญะ ที่ สำเร็จธรรม องค์แรก นะ เมื่อสำหรับธรรมองค์แรกนะ ท่านก็ เกิด ทำไม คำถามอยู่ว่า ทำไมท่านโกณฑัญญะ ท่านสำเร็จธรรมองค์แรก ย้อนกลับไป100,000 กัปที่แล้ว เนาะ สมัยพระเจ้า ปทุมอุตระ ท่านพุทธเจ้าท่านกำเนิดขึ้นมา ท่าน ไปทำนายทายทักคนหนึ่งว่า องค์นี้จะสำเร็จธรรมองค์แรก ก็เกิดความปรารถนาขึ้นมา ท่านก็บำเพ็ญเพียรปรารถนาเรื่อยๆมา จนถึง เกิดอีกมาสมัยหนึ่งพระวิปัสสีพระพุทธเจ้า นะ ท่านก็ เห็นโอกาส นะ เกิดในตระกูลพราหมณ์ที่ร่ำรวย มีปัญญา แต่มีชื่อว่า ท่านมหาการ คนน้องชื่อ จุลการ เกิดการถกเถียงขึ้นมาข้าวนาที่ท่านมีอยู่ จะทำยังไงดี ท่านคนพี่ชื่อมหาการท่านก็บอกว่า จักถวายข้าวตั้งแต่เป็นข้าวออกรวง เขียวๆทำเป็นขั้นเป็นตอนไปเนาะจะเป็นน้ำนมข้าวก็ถวายก่อน จะเป็นข้าว ต่างตั้งข้าวอื่นต่างๆจน ท่านสามารถ ทำทานได้7 ครั้งในที่นานั้นส่วนคนน้องเป็นไงครับต้องคอยจนข้าวสุกเหลือง เพื่อที่จะไปถวาย คนน้องทำงาน ทำทานได้ครั้งสุดท้ายเท่านั้นเอง แต่คนพี่ทำทานไปแล้ว9 ครั้ง ผลของการทำทานก่อน แต่ท่านอธิษฐานว่าปรารถนาว่า จะเป็นผู้สำเร็จ ทำก่อนเพื่อน ทำอะไรให้เสร็จก่อนเพื่อน ได้อานิสงส์ก่อนเพื่อน จนเกิดมาเป็น พราหมณ์หลงชื่อโคธัญญะ นะ สิ่งที่โคธัญญะได้คือมีความคิดตัวเดียวคือว่า ท่าน ทำไม ได้ทำก่อนเพื่อน ท่านบรรลุก่อนเพื่อน จนพระพุทธองค์ท่านให้เป็นเอกทัศท่าน ลาตีการ นะส่วนคุณน้องนะครับ เกิดมาชื่อ สุภัททะ เป็นองค์สุดท้าย ที่ได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้า ก่อนปรินิพพาน ความแตกต่างกันคือว่าถ้าเรา ตั้งใจปรารถนา มีโอกาส ทำบุญ ให้รีบทำ ไม่ต้องคอย อย่างอื่น เหตุการณ์อื่นที่ตามมาเหมือน คนน้องชื่อสุภัททะ กว่าจะสำเร็จได้อีก45 ปี ส่วนคุณพี่สำเร็จอรหันต์ก่อนแล้ว นะครับผลของการ ทำบุญ ด้วยความ ตั้งใจ มีโอกาส เหมือนเรา อยู่ที่วัดศรี มีโอกาสก่อน ให้ รีบทำ ทางวัดศรี เราต้องการ ญาติโยมที่มีจิตกุศล จิตทำทานก่อน ผลที่ได้ เราจะได้ก่อน เราไม่ต้องคอย ดูตัวอย่างพระอาจารย์หลวงพ่อเราเป็นคนนำท่านเป็นผู้นำในการ ทำบุญทำทานก่อน ให้เราเห็น ให้เรารู้ ให้เราปฏิบัติตาม เมื่อเราปฏิบัติตามมา เราจะเกิดผลขึ้นมานะ สิ่งที่ ท่านโกณฑัญญะเราไม่ค่อยได้รู้จัก ช่วงหลังก็เพราะว่า ท่านมองเห็นแล้วว่า ถ้าท่านอยู่ใกล้กับ พระพุทธองค์ ท่านเป็นผู้อาวุโสสุด จะทำให้คนอื่นในการปฏิบัติธรรม เกิด ความ ไม่สบายใจ เห็นไหมครับท่านก็เลยขอ พระพุทธเจ้า ว่าขอ ปีกออกไป เพื่อความ สงบเพื่อความเหมาะสม ในสังคม ที่สมัยพระพุทธองค์อยู่ ท่านเลยปลีกตัวออกไป นะหลายๆท่านอยู่ที่นี่ เพื่อความเหมาะสม เราก็ปลีกตัวออก ท่านคิดว่า ยอมสนับสนุน พระหนุ่ม ที่มี ปัญญา มีกำลัง ในการช่วยพัฒนา ฉะนั้นขอฝากไว้ว่า เรา ช่วยกัน พัฒนาวัดศรีรัตนธรรมาราม ให้มีความเจริญก้าวหน้า ตามปฏิฐานของพระอาจารย์หลวงพ่อ เนาะท้ายนี้ ขอกุศลทั้งหลายที่ท่านได้ปฏิบัติมาตั้งแต่ต้นถึงปัจจุบัน จงบันดาลให้เกิด มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ จงทั่วหน้าทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ